ภาพเหรียญเขาเหมือนประมาณว่าขายคนอื่นไม่ได้แล้วอ่ะขายที่ไหนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคัดเอาเขาคัดเอาดีๆไปแล้วแล้วก็เหลือเสียๆส่งมาขายไปหน้าอะไรประมาณนี้ นะคะเพราะว่าเหรียญที่เขาส่งมาเห็นไหมคะตังรูเมื่อกี้ก็เสียหมดเลยอันนี้ก็เหรียญเห็นไหมคะเหรียญเอ่ออะไรนะ บาทวาดบาทหง ค่ะ <laughs> โอเค <laughs> พูดไม่ออกหัวเราะฮือหัวเราะฮือนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเหรียญนั้นมันไม่ได้แพงอะไรพนักก็เห็นใจเนาะเนี่ยอันนี้ก็ก็แลกคืนกรมค่ะเหรียญละหนึ่งบาท อันนี้ก็ได้บาทห้าสิบแต่ไม่เป็นไร มันก็เป็นเงินไม่กี่บาทเนาะก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันโอเค ตามนั้นค่ะเห็นใจกันเข้าใจ แต่ที่อย่างราคาไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยป้านาจ่ายได้ใช่ไหมคะเหรียญละหกสลึงก็ส่วนต่างห้าสิบตังค์ไม่ได้ยอมจ่ายเลยสองเหรียญไม่ได้จ่ายไปบาทหนึ่งใช่ไหมคะป้านาจ่ายที่ที่ที่ส่วนใช้ไม่ได้ค่ะสองเหรียญนี่ก็คือเท่ากับป้านา ป้านาจ่ายเกินไปหนึ่งบาทนะคะแต่เหรียญนี้คือเขาใช้ไม่ได้เลยที่เขามาเขาใช้ไม่ได้เลยถ้ามาใช้ได้ครึ่งหนึ่ง ก็ยังพอแบบ เอ่อเข้าเนื้อน้อยหน่อยใช่ไหมคะถ้าใช้ได้ครึ่งหนึ่งเข้าเนื้อน้อยหน่อยแต่อันนี้คือเขาใช้ไม่ได้เลย มันไม่มีส่วนไหนที่จะไปบวกกำไรได้เลยไงคะก็เสียทั้งหมดนะคะ ค่ะเหรียญนี้นะคะสลึงรัชกาลที่แปดอ่านี่เห็นไหมคะป้านาบอกราคาไปแล้วเขารู้แล้วรู้ราคาแล้วเห็นไหมคะเขาจะเขียนมาเลยเนี่ยแปดสิบบาทเนี่ย สลึงเนี่ยแปดสิบบาทเห็นไหมคะเขาเขียนราคามาเลยเพราะป้านาบอกราคาเข้าไปเนี่ยค่ะง่ายต่อการซื้อขายเห็นไหมคะสะดวกเนี่ยค่ะป้านาทำราคาให้ คนคนขายก็สะดวกคนซื้อก็สะดวกค่ะ เหรียญสลึงรัชกาลที่หกนะคะรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท